พี่น้องเคยเห็นไหมครับ แม่ค้าบอกว่าบาหวานอือทื่อครับผม กินกับปนกับแก้วขึ้นมา ลองกินกับส้มปลาเบิ้งครับผม หม่ำไข่ปลาเบิ้ง <laughs> ดอกไม้กินได้ สวัสดีครับบ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคน มาครับมื้อนี้ได้เป็นเมนูส้มเนื้อนะพี่น้องครับผมหอยใหญ่เลยครับนี่ สองกำปั้นนี่ครับ ห่อหนึ่งนะครับแล้วก็ซิมีนี่ครับ ส้มไข่ปลานะครับหรือว่าส้มขี้ปลานะครับผสมกันนะพี่น้อง แซ่บเพิ่นว่าน้องสาวฝากมาให้กินนะครับจากเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม เกิดที่มีหวานเพิ่นหวานอือทื่อหวานครับหวานตุ่มหมูบนะครับนี่ครับ ลองกินเบิ่งครับ พริกลูกโดดนะครับแล้วก็ที่มีมะระนะครับกับข้าวเหนียวห่อนๆนะพี่น้องตอนเช้าๆครับผมอากาศครึมๆมาครับแซ่บๆกันครับผม นะครับ ส้มเฮ็ดเองนะครับมื้อนี้ ครับ หนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะครับ เอา โอ้ ชิมกัน เป็นแล้วพี่น้องนี่ อืม แซ่บครับผม เนื้องามมาเห็นเลยครับ เป็นพอดีพอดีครับ ส้มขี้ปลา ใส่กับมะระ อืม มันทำยังไง พี่น้องเคยเห็นไหมครับ แม่ค้าบอกว่าบาหวานอือทื่อครับผม กินกับป่นกับแจ่วเพิ่นว่า ลองกินกับส้มปลาเบิ่งครับผม หม่ำไข่ปลาเบิ่ง <laughs> ดอกไม้กินได้ อืม รสชาติจะเหมือนคล้ายๆกับหวานไฟเลยครับ ออกคล้ายๆใบขิงครับรสชาติของมัน กลิ่นหอมคล้ายๆกัน ปกติกินเท่าแรกครับผม คั้นเองแซ่บเอง หอมใหญ่เติบเลยพี่น้อง <laughs> อื้อหือ แซ่บครับผมต้ม ใส่กระเทียมไม่หลายมันจังหอม สมงัว ใส่กับมะระ อือหือครับ แซ่บพี่น้อง สำหรับคนที่บ่กินดิบเด้อครับพี่น้อง แนะนำเอาไปเฮ็ดให้สุกครับผม ว่าสิเป็นหม่ำขี้ปลาหรือว่าส้มเนื้อนะครับเอาไปย่างนะครับเอาไปทอดนะครับแซ่บพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เป็นหม่ำขี้ปลานะครับแล้วก็สิมีส้มเนื้อนะครับมาฝากพี่ต่อน้องในมื้อนี้นะครับ มีหวานหนังเพิ่นว่า <laughs> ยังคาใจอยู่พี่น้องต้องเอาไปกินกับซุปใหม่เพิ่นว่ากับป่นนะครับลวกก่อนพี่น้อง แล้วก็มีมะระนะครับมากินกับน้ำนะครับ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรีผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ่าวจักรตรีลาไปก่อนสวัสดีครับ